คุณอิม เป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ เป็นอะไรเหรอเจ้าคะ แต่ว่า นี่คุณอิ่มกินไข่ขาวเพื่อให้อาเจียน มันเป็นวิธีที่หมอโบราณเขาใช้ เพื่อเอาพิษที่กินเข้าไปออกจากร่างกายนะเจ้าคะ คุณอิ่มไปกินอะไรมาเจ้าคะถึงได้รับพิษเข้าไปอ่ะ
ฉันกินแกงเห็ดไปอ่ะคิดว่ามันน่าจะมีพิษ
เห็ดอะไรเหรอเจ้าคะ อีฉันพอจะมีความรู้เรื่องพืช พาอีฉันไปดูหน่อยนะเจ้าคะ
ไม่ต้อง
แต่มันอันตรายมากเลยนะเจ้าคะ ถ้ากินพิษของเห็ดเข้าไปแล้วมันอาจจะตายได้นะเจ้าคะ พาฉันไปดูเถอะนะเจ้าคะ
ฉันบอกว่าไม่ต้องก็คือไม่ต้องสิ
เรือนโชนแสงดูเวอร์ชั่นทีวีทางช่องวัน 31 ดูเวอร์ชั่นออนไลน์ทางแอป oneD.